ต่อยต่อยต่อยมุมเมืองที่สองมามาเลยครับเกือบแพ้น้องเขาน้องเขามาแข็งแรงมากครับผมครับ
ไงพี่วินวันนี้มัน มันยากง่ายยังไงครับเกมบนเวทีวันนี้ครับ
มัน ผมผมมันจะเตะแต่มันเตะไม่ได้ครับ มันเป็นอืดอืดขาไปไปไปหมดเลยครับ
แล้วพี่วินมั่นใจอาวุธไหนเลยที่ที่น่าจะชัดเจนกว่าชาโดครับ
ผมว่าเข่าครับผม เวลาดักแทงครับผม
จังหวะดักแทงเน้นๆ
ครับผม ครับ
แล้วเป็นไงครับ วันนี้น้องชาโดมาเป็นไงบ้างพี่วินครับ
โอ้แข็งแรงมากครับแข็งแรงทนทนทนนะครับ
อาวุธไหนเลยที่ที่สร้างความอันตรายให้กับพี่ครับ
เขามีลูกแข็งแรงครับเวลากอดครับ
หมดหมดหมดยกแรกคะแนนพี่นำยกที่สองเห็นเห็นเห็นกราฟคะแนนขึ้นมาไหมพี่
ครับผม เขาตาม
ตอนตอนนั้นตอนนั้นทีมงานแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ
บอกให้เตะซ้ายเตะซ้ายอย่างเดียวครับ
แต่ซ้ายอย่างเดียว
ผมจะเตะครับแต่ว่ามันยกขาไม่ไม่ไม่ขึ้นครับ
เป็นยังไงรวมๆยังไม่พอใจผลงานตัวเองไหมครับพี่
ยัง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 ครับ
ตรงไหนเลยที่ต้องต้องเสริมขึ้นมาครับพี่
โอ้ต้องเสริมแรงแล้วก็ ต้องขยันวิ่งกว่านี้ครับผม
ไฟต์หน้าได้ข่าวว่าต้องเจอกับยอดวิชา
ครับผม
กลายเป็นอีกอีกอีกโจทย์ที่ยากอีกอีกไฟต์หนึ่ง
ก็คิดว่ายากเหมือนกันครับผมคิดว่ายอดวิชาเขาก็เก่งครับผมแล้วก็ทนนะครับ ใหญ่ด้วย
แล้วเมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทว่ายังไงบ้างครับพี่ หลังจากที่ชนะลงมา
แต่ว่า น่าจะผลงานยังไม่ดีครับผม
อ่ะพี่วินวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วคว้าสามแต้มแรกในมวยรอบทัวร์นาเมนต์
ครับครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
อ่ะพี่วินพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็อยากฝากถึงแฟนมวยช่วยเชียร์และติดตามเหมือนเดิมครับไฟต์หน้าต้องทำให้ดีกว่านี้ครับไฟต์นี้ต้องปรับปรุงเยอะครับผม
ครับพี่ยินดีด้วยสำหรับชนะวันนี้ครับ
อ่ะสวัสดีครับชาโด
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ยังไม่ได้รับการชูมือรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เสียใจอยู่ครับ ก็อย่างว่าครับคนแพ้ ก็ไม่ได้มีความสุขเต็มที่ครับ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ วันนี้ก็
ครบยกเออความคิดส่วนตัวเรานี่มั่นใจแค่ไหนครับ
คิดว่าชนะแล้วครับผม
อืม เราได้อะไรบ้างวันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
มันได้หลายอย่างครับ ทั้งต่อยท้องเราก็มีโดนเข่าลอยบ้างแต่ก็โดนไม่เต็มก็มีครับบางทีไม่โดนก็มีครับ แล้วก็ได้เตะยกสามแล้วก็เตะอยู่ฝ่ายเดียว
อืม ยกสามนี่คือเขาไม่เตะเลยใช่ไหมเราอืม
ครับผม ยกสามคือเขาหมดเกลี้ยงแล้ว ยกสามเรา
เราก็มองว่าเราได้ลูกแข็งแกร่ง
ครับผมพอออกอาวุธเยอะกว่า
พอไม่ได้รับการชูมือตอนนี้รู้สึกไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็เสียใจครับผม ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับสิงห์มาวินแพ้ไม่ลง
อืม
แล้วการขยับขึ้นมาต่อยรุ่นนี้เรื่องของแรงปะทะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยังปรับตัวไม่ได้ดีครับ แต่ก็ดีขึ้นกว่าไฟต์ก่อนครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
ขึ้นมา weight นี้ตอนนี้คือส่วนตัวเรามองว่าเต็ม weight เราไหมฮะหรือว่าต้องขึ้นได้
ยังยังยังไม่เต็มครับผมเพราะปล่อยขึ้นมาเยอะยังต่อยร้อยห้าสิบปอนด์ได้ร้อยห้าสิบสองปอนด์ได้ เป็นว่าเราเลือกที่จะเดินทางนี้แล้วก็ไปให้สุดอะ
ขึ้นมา weight นี้นี่น้ำหนักคุมเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับก็หกโลครึ่งครับหกโลครึ่งเจ็ดโล
เราตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ กับมวยรอบครั้งนี้
ก็ตั้งเป้าไว้เป็นไฟต์ครับผมก็อยากจะชนะไปเรื่อยๆครับ แต่นัดแรกพลาดไปแล้วครับ ก็รอนัดสองนัดสามครับ
คิดว่ามวยรอบรอบนี้นี่ใครน่ากลัวที่สุดครับ
น่าจะเป็นแดเนียลครับ
ก็แชมป์เนาะ
แดเนียลกับที่กับยอดวิชา
อืมอ่ะวันนี้ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับชาโด
ก็อยากขอโทษ FC แฟนคลับทุกคนนะครับผมก็ทำเต็มที่แล้วก็จะพยายามตั้งใจให้ดีกว่าเดิมครับผมก็จะนำไปพัฒนาต่อไปก็จะตั้งใจให้ดีครับ
โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรครับไฟต์หน้าไว้ว่ากันใหม่ครับ